โอเคนะครับก็ขอสลาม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 ละครับแล้วก็ขออัสสลามุอะลัยกุมนะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะ ก็อยู่กับเฮียเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียอาริตวิตเลนี่ เอ้ย จลิต แอนเดอร์ฮาจเลนี่ วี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  เลขสามนะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับเราอยู่ที่หน้าเกมของไอแปดคาเชนวิน นะครับวันนี้มาจัดคอนเทนต์ทุนน้อยร้อยล้าน by เฮียริสวิตไคแลนด์กันอีกเช่นเคยนะครับมา จัดทุนมาที่หนึ่งร้อยเราจะมาตามล่าไอแปะนอนกันเพื่อนๆครับ โอเคก่อนที่เราจะลุยกันนะครับขออนุญาตให้ดูในกลุ่ม Lucky Time นิดนึง นะครับไม่ได้มาตาม Lucky Time นะครับให้ดูบรรยากาศในกลุ่มแทน นะครับในกลุ่มเวลาแจ้ง Lucky Time มาก็จะแจ้งในลักษณะนี้เพื่อนๆครับ หลักๆก็จะมี พี จี มี Pragmatic แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ ซึ่งกลุ่ม Lucky Time ก็มีหน้าที่แจ้งเกมเพื่อ เพิ่มโอกาสให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเราดูไว้เป็นแค่แนวทางก็พอแล้วเพราะมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะทำให้เราได้ชัวร์แตกชัวร์บวกชัวร์ไม่ใช่นะครับ แต่การมีกลุ่มมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถดูเพื่อนๆท่านอื่นเป็นแนวทางได้ เกมไหนมาเกมไหนไม่ work อะไรประมาณนี้เพื่อนๆครับอ่ะ เข้าสุ่มก้า ไปดูได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปปักอมุดเอาไว้อันแล้ว ปางเล็ก เอาไว้ค่อยคุยใจไหมให้จ้า ผ่านพลีบ้าวสวยงาม ปันพลีบ้าว สวยงาม ปันพลือไอ้บ้าว สวยงามบนทีหนึ่งดิอึ๊บ เยี่ยม very good ไปล่างต่อเลยอึ๊บ เยี่ยม สิบแปดพอเลิกเลยสิบแปดไม่เล่นแล้วเลิก เยี่ยม ไม่เอาหวาตันตันหวาตันตันหวาตันตันหวาตันหวาตันหวา อ่ะมาดูกันเรื่องครับสิบทีคูณยี่สิบ จะเข้าวินหรือเปล่านะ ปันพลือ ซุยไปแล้วหนึ่ง ปันพลือลูกเคดอกนี้มาแล้ว สามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์ ตามด้วยไปแล้วกับซองแดงอีก ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์ตามด้วยลูกคิวอีก สองจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์ ปางเลิกเลิกเลยเลิกไม่เล่นแล้วเลิก พอเลิก เอาหน่อย แปะนอนมาดิ คือเฮียไม่ได้เจอแปะนอนใน free spin เนี่ย สักพักหนึ่งเลยนะ นะครับเวลาเพราะปกติเวลาเราเล่นเล่นแปะเนี่ยเราเราจะเล่นที่ bet แพงๆนะ เนี่ยรอบนี้เฮียมาเล่น bet ต่ำๆดูเพราะว่า กูอยากเจอแปะนอนใน free spin นี่ไม่ใช่อะไรกูคิดถึงมึงนี่ คิดถึงจึงมาหานี่ ผางเฮ้ยไม่ได้อีกสองหมุนสุดท้ายจบไม้เพื่อนประทัดดอกนี้มาอีก สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์จบไม้เพื่อนอีทีทีอีทีทีจบไม้เพื่อนเพื่อนจบไม้เพื่อนไม่จบจบไม้จบไม่จบจบไม่จบจบจบ กำไรมาห้าสิบหกสิบบาทโอเคดูดีเว้ยครับ ดูดี ไปกันต่อ วันนี้แบบเล่นแบบชิลๆแล้วนะ เบาๆแล้วนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปอีกคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ ช่อง เอ็กซ์ สาม ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับกะว่ามาลงสักคลิปหนึ่ง ผางเมียเลิก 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 ซื้อเลยหวามา โอเคเพื่อนครับรอบนี้เดี๋ยวขอคูณสักสิบหก อึ๊บ กดแบบกด bet นี้แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดมากนะ bet หนึ่งบาทเนี่ยไม่เครียดเลยเพื่อนครับ กดแบบชิวๆหน่อยนะ ไอ้ที่เวลาไม้หมื่นนี่เกรงกันตะคิวจะแดกส้นตีนนะครับ แต่มันไหลดีไว้วันนี้ อ่ะรอบนี้ขอ อาสลบ โอเคได้ผล อ่ะสิบทีคูณสิบหกเพื่อนครับไป ยังคงอยู่ที่ bet หนึ่งบาทเหมือนเดิม ตางลูกเค หกจุดสี่ศูนย์ สตางค์ตามด้วยลูกสิบอีก หกจุดสี่ศูนย์ สตางค์ทำไมเท่ากันเลยวะตามด้วยลูกสองแดงอีก หกจุดสี่ศูนย์ สตางค์เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันได้เท่ากันหมดเลยวะ สามจุดสองศูนย์ สตางค์ตามด้วย เอาหน่อยไอแปะนอนมาได้แล้ว mission ของเราคือเจอไอแปะนอนใน free spin แตกไม่แตกกูไม่รู้แต่กูต้องเจอมึงให้ได้เพื่อน ประทัดสามลงไหมเพื่อนไม่ลงเพื่อนครับเหลืออีกสี่ free spin อุ้ย ลูกสิบเบาๆยังไง สองหมุนสุดท้าย ลูกเคลูกเจดอกนี้มา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เปลี่ยนเป็นลูกเจแตกเป็น วาย ลูกเจแตกเป็น วาย ปางหน้าอีกหนึ่งดอกโอ้โห หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสองศูนย์ สตางค์เลยครับ วัดกันที่หลักสตางค์ <laughs> โอ้ยนี่ถือว่าถือว่าโหดนะครับทำเป็นเล่นไปนะอ่ะสุดท้ายจอบไม้เพื่อนเพื่อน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 จอบไม้เพื่อนไม่จอบที่ไม่สิบสามสิบสอง ตามด้วยลูกคิวอีก ศูนย์จุดแปดศูนย์ โอเคจบสองร้อยมาได้มาสองร้อยเท่าเยี่ยม เยี่ยมเพื่อน อ่าอ่า อ่าอ่า โอเค ตอนนี้กำไรมาสองร้อยแล้วเพื่อนครับ ได้เลิกขยับ bet แล้วค่อยๆขยับขึ้นไปรอบนี้ขึ้นมา bet สองบาท สิบหนึ่งเออแตกเป็นวายยังไงดอกนี้ชิงฉาบหนึ่งอันละมาโอ้โหชิงฉาบหนึ่งไม่ลงนะครับ ถ้าชิงฉาบลงเมื่อกี้สวย ลายมาแบบนี้ก็จัดเลยดีกว่าเพื่อนครับไป ปาง scatter ห้าตัวว่ะ เอ๊บ มันไหลดีนะอุ้ยแต่อย่าไปทัก สิบสองว่าไงเพื่อน ยังไหลอยู่เพื่อนครับเอาจัดไปพี่เสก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 เอลบีพี่เสกสี่ขวาพี่เสกเอลบีพี่เสกสี่ขวาพี่เสกเอลบีพี่เสกสี่ขวาพี่เสกพี่เสกเอลบีพี่เสกสี่ขวาเอาจะไม่ไม่กดทีเปรตพี่เสกพี่เสกพี่เสกเอลบีพี่เสกสี่ขวาพี่เสกพี่เสกเอลบีพี่เสกสี่ขวา พอ เพราะว่า scatter มาห้าตัวเราไปกดเยอะไม่ได้นะครับ ผางหน้าหนึ่งดอก เปลี่ยนเป็นลูกเคลูกเคแตกเป็นวายวายวายนี่มันปลาเทืองนี่วะตีตีตีติวตีติว ลูกสิบไม่ไหมว่าเพื่อโอ้โห scatter สามตัวโอ้โหมันมาดีจังวะพอกูเล่น bet พอกูเล่น bet น้อยๆหมอยๆไอ้เหี้ยมันจะมาละสมละเฮจังวะเพื่อน ผางหน้าอีกหนึ่งดอกยี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ตามด้วยลูกเอยี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์มีลูกเคด้านบนผางหน้าอีกหนึ่งดอกห้าหกจุดศูนย์ศูนย์อย่างผางหน้าอีกหนึ่งดอกเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ผางหน้าอีกศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยโน่มัน เนี่ยเวลาอยากเวลาเล่นไม้หมื่นกูอยากมี feel แบบเนี้ย ลูกเคดอกนี้ใหม่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ตามด้วยชิงฉาบอีกยี่สิบแปดเรื่องครับตามด้วยลูกคิวอีกนิดนึง ลูกเจแตกเป็นวายดอกนี้ เอ สามต้องลงอึ๊บไม่ลงนะครับคงต้องเลียหรือเปล่าไม่เลียก็คง <laughs> โอ้ ค่ะ ออกไปก่อนค่ะลูกนะคะโอเคค่ะไป แป๊บนึงแม่ครับลูกเข้ามา ลืมปิดประตูลืมล็อก ปังเอ้ยเอ้ยใจเย็นลูก อุ้ยได้เกือบสี่ร้อยเลยวะ ธรรมดาเพื่อนครับวันหยุดลูกอยู่บ้าน อืมเฮ้ยหกร้อยแล้วว่ะทุนหนึ่งร้อยมาไกลชิบหาย เฮ้ยนี่มันมาดีมากเลยนะวันนี้ ขยับต่อไหมเพื่อนๆ ไปที่เบ็ดสี่มายังไม่เจอแปะนอนเลยหรือว่ามาแล้ววะเมื่อกี้มาหรือยังวะ พร้อม เมื่อกี้คูณสิบสี่เองนะมา ขยับขึ้นมาที่สองร้อยเพื่อนๆครับ ปางเมียลึก อึ๊บ อุ้ยหมุนติ้วเรียบร้อยว่ะโดนว่ะเพื่อนๆโดนว่ะ ตกจนได้หายไปสองร้อยเลยโอ้โหเยอะนะ เยอะนะกับทุนหนึ่งร้อยที่เราปั้นขึ้นมาแล้วแม่งตกดำหายไปสองร้อยนี่หือเยอะนะเพื่อนครับ ใจวิวเลยอ่ะบอกไว้เลยห้าตัวอีกแล้วขอสิบสี่เหมือนเดิมเพื่อนขอสิบสี่เหมือนเดิมเพื่อนพลันพลือไอ้บ้าว เยี่ยม เออพลันพลือไอ้บ้าว เยี่ยม เออปันพลือไอ้บ้าว สวยโอเคพอสิบทีคูณสิบสี่นี่แหละมา ปันพลือบ้าวปันพลือบ้าวจับไม้บ้าว ลูกเจมาแล้วหนึ่งดอก เอ หนึ่งต้องลงสวยงามประทัดสองลงมาสวยงามเรียกอะไรก็ลงยังไม่ปากศักดิ์สิทธิ์ ผางหน้าไปอีกหนึ่งดอก ลูกเจขอสิบช่องหนึ่งเต็มระบบลูกสิบหนึ่งเต็มระบบไม่ลงเพื่อนๆครับ ลูก เอ สอง อือหือ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยแปะนอนได้แล้วเว้ย ลูก เค ขอ เจ ช่องสามไม่ลงเพื่อนๆครับ เราซื้อ free spin ไปสองร้อยนะไม้นี้ แต่น่าจะคืนทุนแหละอ่ะคืนทุนแล้ว ลูก เจ สอง สองลูก เจ สองลงมาก่อนเร็วอือหือ เออสวยไอ้นี่สวยเลยอุ้ยโอ้โหประทัดไม่ถึงหลังแต่ได้ซองแดงผ่า ตูจีตูจ่าว่ามันมาดีมากเพื่อนครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุนหนึ่งร้อยกูไปไกลอีกแล้วสุดท้ายจอบไม้เพื่อน จอบเพื่อนจอบ คูณสิบสี่ได้เรื่องกระเบื้องล้าวเพื่อนครับ มา ไปกันต่อเพื่อนๆ เราจะตามหาไอ้แปะ อ่า เราต้องเจอไอ้แปะ อ่า เพื่อนๆครับแป๊บหนึ่งขอหยุดเกมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเล่นต่อนะพอดีว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
A few minutes later.
เอามาต่อเพื่อนครับต้องขออภัยไว้นะที่นั่นเฮ้ยที่นี้ เมื่อกี้กูจะซื้อเบ็ดอะไรนะ โอเค เมื่อกี้เราจะซื้อเป็ดไหนอ๋อขยับขึ้นมาหกบาทซื้อสามร้อยบ้างครับนี่กว่าจะถึงพันแล้วนะ ทุนหนึ่งร้อยมาไกลอีกแล้ว เมื่อกี้การหยุดเกมของเราจะมีผล จะมีผลกระทบกับเกมไหมวะ หยุดไปประมาณห้านาทีบ้างครับ อืมป่าจ้องม่องไม่ลงเลยครับจัดเลยดีกว่ามาสามร้อย เดี๋ยวจะกดที่คูณสิบสี่เหมือนเดิมเพื่อนๆครับ แล้วต้องเป็นสิบทีคูณสิบสี่ด้วยนะ ขอกดบนก่อนอึ๊บ หยุดหยุดโดนแล้วว่ะสามร้อย อ่าจะไม่จี๊ดเลยว่ะ หายไปสามร้อยเลยโอ้โหอุ้ยอุ้ยของฟรีผางอีตัวตัวเพื่อนอีตัวตัวเพื่อนดึงดึงดึงเพื่อนดึงดึงดึงเพื่อนดึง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 เพื่อนดึงดึงดึงเพื่อนดึงดึงดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนโอ้ ยัดแม่เจอกูดึงเม็ดในอ่ะเพื่อนครับดึงจนลงอ่ะ เมื่อกี้กดบนแล้วตกเลยว่ะกลับมากดล่างเหมือนเดิมแล้วกันเพื่อนครับ ว่าไงเพื่อน สวยอีกทีทีเลิกอีกทีทีเลิกเอ๊บ สวยขอบนทีหนึ่งพอเลิกบนทีหนึ่งพอเลิกไม่เล่นแล้วเลิกบนทีหนึ่งพอเลิกไม่เล่นแล้วเลิกเลิกเลยเลิกไม่เล่นแล้วเลิกเลิกเลยเลิกเออ ไอ้เหี้ยแม่งตกขนาดว่าตกดำมันยังให้เข้าฟรีอ่ะเพื่อนครับ เกมมันมาดีจัด ดูว่าจะจ่ายไหมนะ นี่ถ้าให้เราสักสี่ร้อยก็คือจบพันอีกแล้วเพื่อนครับ ลูกเคสวยงามห้าสิบบาท เอาหน่อยเอาหน่อยไอ้แปะนอนมาทีดิ กูอยากเจอมึงที่สุดเลยนี่กูบอกให้ แตกไม่แตกไม่รู้นี่กูอยากเจอมึงใน free spin นี่ โอ้โหไม้นี้ไม่ได้ว่ะเพื่อนครับลูกเจมาสิบช่องหนึ่งลงไหมเพื่อน ไม่ลงเพื่อนครับสองสามหมุน สองหมุน หนึ่งจอบไม้เพื่อนเพื่อนจอบไม้ ลูกเจ ลูกเคสองโอ้โหไม่จ่ายครับเพื่อนครับ อะไรวะ เออ เอาใหม่ อึ๊บ คูณสิบสี่น่าจะไม่ work แล้วมั้งครับเดี๋ยวลองดูว่าจะขยับขึ้นไปที่คูณสิบหกได้ไหมนะ ไม่ได้วะ เปลดไอ้เปลด อ่ะไม้สุดท้ายเทเลยดีกว่าเพื่อนครับ มา อย่าตกนะเพื่อนให้ได้เล่นนะขอร้อง อึ๊บ สวย ปันปลือไอ้บ้าว สวย ปลันปลือไอ้บ้าว สวย ปันปลือไอ้บ้าว สวยต้องให้เรียกแบบนี้ขอบนทีหนึ่งเลิก อึ๊บ เยี่ยมโอเคเพื่อนๆครับมา ในเมื่อสิบสี่ไม่จ่ายแล้วก็ต้องขยับขึ้นมาสิบหกว่ะ มาดูกัน เงียบกริบไปหนึ่ง เงียบกริบไปสอง เฮ้ย โอ้โห ลูกเคขอเจช่องหนึ่ง อัลลามะ จบแน่เพื่อนครับทรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย scatter หนึ่งตัวเพื่อนอ้าเป็นดึงดึงเป็นดึงดึงดึงเป็นดึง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 ไม่ลง ดึงไม่ลงแล้วคงต้องไรดึงดึงเป็นดึงดึงดึงคงต้องดึงต่อดึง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 ไม่ลงคงต้องลี <laughs> ป่าจ้องมองหนึ่งร้อยหกสิบ มาเด้ มาเด้อีกสามหมุนคืนทุนมาก่อนก็ได้จะได้ซื้อต่อไอ้เพื่อน ไอ้แปะแม่งไม่นอนเลยนะ อยากเจอมึงจังวะเพื่อน ลูกเจดอกนี้เปลี่ยนเป็นชิงชาบ เคสองโอ้ชิงชาบมาเพื่อนครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองโอเคสวยคืนทุนแล้วนี่หว่า เยี่ยม ยังได้ไปต่อเพื่อนครับ สุดท้ายจอบไม้เพื่อน โอ้โหชิงชาบ เอาวะ อุ้ย เคหนึ่ง ห้าร้อยเลยแล้วกันมา ไม้สุดท้าย สองแดงแตกเป็นวายมีประทัดมีอะไรอีกไหมเพื่อน ปาง อุ้ย นึกว่าจะเข้าเลี้ยว เฮ้ย ลงแปลกๆ อึ๊บ โถ่เอ้ยไม่ให้เล่นว่ะเพื่อนๆ อู้จอบเลยจอบจอบ เต็งเลยว่ะ โอ้โหให้เล่นสักนิดก็ได้นะ อืมเพื่อนๆครับ อุ้ยแต่เราก็ทุนหนึ่งร้อยของเราแม่งก็ไปโคตรไกลเลยนะ ไปถึงเก้าร้อยนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับแค่ทุนหนึ่งร้อยนะ โอเค โอเคโอเคเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็พอแล้ววันนี้พักแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่รู้ว่าจะลงคลิปหรือเปล่านะนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบาย สลามาจู